ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา
Oh my,
สุ่ม
you need some new items.
ไม่สุ่มดิ ผสมครับอัศวินเก้าตัวครับผม เลขสวยเลขสวยครับ เลดลิปโป้ครับกับ เสี่ยวนะครับผมผีจีนนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าละเกือบหกโมงละหกโมงแล้วหกโมงแล้วนี่หว่า ใกล้หกโมงแล้วครับ ก็เก้าเก้าผสมสี่ดาวนะครับให้ได้สี่ดาวเก้าคู่นะครับผมผสมไปเลยครับ คู่ที่หนึ่ง ผมว่ามันต้องมาแน่เลย ได้ไร
But
ไม่อยากได้เลยตัวเนี้ย
Did I break you already?
มันอ่อนไปแล้วครับ อ่อนมากเลย เนียเหนือกว่านะครับผม ลูรี่เนี่ย ค่อนข้างอ่อนมากเซอินนะครับก็พอใช้ได้ เดี๋ยวปั้นสามแปดนะกัน
Break you already?
อยากได้เสี่ยวอ่ะลิปโป้ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ครับ มันได้ยากเกินอ่ะ ก็รูบี้ผมยังไม่สุ่มนะครับเพราะว่า ต้องเอารูบี้ไปซื้อกุญแจนะครับผมแล้วก็ ฟาร์ม gem ไปเรื่อย เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วง กิจกรรมครับ ลดสองกุญแจเหลือหนึ่งแจนะครับผม คู่ที่เท่าไหร่แล้ววะเอาเถอะ ฟิวมา ลิปโป้ ลิปโป้
Well then, let's go on and
โอ้อีวาน มาทำไม
You shall
ลิปโป้
break the seal.
เสี่ยวก็ได้เอา คงเบ้งโหมาแก เบื่อครับผม มาเยอะเกินคงเบ้ง เหลือสามสามคู่นะครับผม ก็ไปหกคู่ละ โอ้ มาทำไมเนี่ย โอ้ ตัวเดิมเลย คู่สุดท้ายแล้วครับผมผมว่ามันต้องมาแน่เลยน้องเสี่ยวเรา อยู่ในช่วงเลทอะโหอะไรวะเพิ่มโอกาสอะ ลิปโป้ก็แล้ว อยากได้สี่จักรพรรดิ โอ้โหไม่ได้เลยเลย โอ้เสียใจเนี่ย โอ้โห มีดีเซอินอยู่ตัวเดียวครับนอกนั้นโอ้โหอาหารทั้งนั้น
I knew
เก้าตัว
there are more quests left to achieve.
เคสอะไรวะอ๋อ สุ่มดีไหมเนี่ยไม่สุ่มอะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปสั้นๆสวัสดีครับ